สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Driving Drift ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับโลกยานยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นล่าสุดเทคโนโลยีใหม่ๆหรือรีวิวแบบจัดเต็มวันนี้เรากลับมาพร้อมกับรถรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย และพร้อมจะเปลี่ยนภาพของตลาดรถพลังงานไฟฟ้าในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ไปแบบชัดเจนมากรถคันนี้คือ สองพันยี่สิบเจ็ด BUD Dolphin รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อความคุ้มค่า ความล้ำสมัยและความสะดวกสบายระดับที่หลายคนอาจไม่คาดคิดจากรถใน segment นี้ เมื่อพร้อมแล้วเราไปดูกันแบบละเอียดว่าเจ้า Dolphin ใหม่ล่าสุดนี้ให้ประสบการณ์อะไรกับผู้ใช้บ้าง แอลมันจะเหมาะกับใครในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เริ่มต้นที่การออกแบบภายนอกของ BUD Dolphin สองพันยี่สิบเจ็ด ที่พัฒนาขึ้นให้ดูหรูหรากว่าเดิมอย่างชัดเจน ดีไซน์ภายนอกถูกปรับให้สอดคล้องกับแนวคิดรถไฟฟ้ายุคใหม่ เน้นความโค้งมนคล่องตัวและแอโรดินามิกที่ช่วยลดแรงต้านลมกระจังหน้าถูกออกแบบแบบปิดเต็มเพราะเป็นรถไฟฟ้า ส่วนไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ให้ลำแสงคมชัดพร้อมระบบอัจฉริยะช่วยปรับระดับของแสงตามสภาพถนน กระจกมองข้างถูกเปลี่ยนไปเป็นกล้องดิจิทัลบางเฉียบที่เพิ่มความสวยงามและให้ทัศนวิสัยชัดเจนกว่ากระจกแบบเก่า เส้นสายด้านข้างของรถยังคงเอกลักษณ์แบบปลาวาฬตามชื่อที่ได้แรงบันดาลใจจากความลื่นไหลของสัตว์ทะเลขนาดใหญ่ โดยมีงานออกแบบที่ดูกระทัดรัดแต่แข็งแรง ไฟท้ายเป็นแบบ light bar ที่ทอดยาวเต็มความกว้างของตัวรถ สร้างลุคที่ดูทันสมัยและโดดเด่นในยามค่ำคืน ในส่วนล้อ BUD Dolphin สองพันยี่สิบเจ็ด ใช้ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ผสานลวดลายแบบลมหมุนช่วยทั้งในด้านดีไซน์และด้านสมรรถนะ ช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่เพื่อรับมือกับพื้นถนนที่หลากหลาย ทำให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นแต่ยังเกาะถนนดีมาก ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือถนนต่างจังหวัด และด้วยความสูงใต้ท้องรถที่ถูกปรับให้เหมาะสม ผู้ขับสามารถขับบนเส้นทางขรุขระเล็กน้อย โดยไม่ต้องกังวลว่าจะชนหรือเสียดสีพื้นทาง เมื่อลองมาดูการออกแบบภายใน BUD Dolphin สองพันยี่สิบเจ็ด จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุด ทางค่ายให้ความสำคัญกับประสบการณ์ผู้ขับมากขึ้น ภายในตกแต่งด้วยวัสดุที่ดีขึ้นและให้สัมผัสดีกว่าเดิม เบาะนั่งปรับไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบ รองรับสรีระได้ดีขึ้นพร้อมฟังก์ชันจดจำตำแหน่งผู้ขับ หน้าจอขนาดใหญ่ตรงกลางคอนโซลเป็นแบบ Infotainment ขนาด สิบห้า นิ้วรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้งระบบ Android Auto และ Apple CarPlay หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบที่แสดงผลชัดเจนแม้ในที่แดดจัด และยังสามารถปรับธีมการแสดงผลตามสไตล์ผู้ใช้งาน ระบบเสียงภายในรถได้รับการอัปเกรดให้มีคุณภาพสูงขึ้น พร้อมลำโพงรอบคันที่ให้เสียงกระหึ่มและคมชัด ห้องโดยสารมีการเก็บเสียงที่ดีมากจนทำให้การเดินทางรู้สึกเงียบและสบายแม้รถจะวิ่งด้วยความเร็วสูง การจัดวางพื้นที่ภายในก็กว้างขึ้น นั่งหลังสบายกว่าเดิมและพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายถูกขยายให้สามารถบรรทุกของได้มากขึ้น ทำให้เหมาะกับทั้งครอบครัวและผู้ใช้ทั่วไปที่ต้องการความอเนกประสงค์ในชีวิตประจำวัน สำหรับเทคโนโลยี BUD Dolphin สองพันยี่สิบเจ็ด เต็มไปด้วยระบบอัจฉริยะที่ทำให้รถคันนี้ล้ำกว่าคู่แข่งหลายรุ่นในตลาด ระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติถูกอัปเกรดให้แม่นยำและปลอดภัยกว่าเดิม พร้อมเซ็นเซอร์ สามร้อยหกสิบ องศากล้องรอบคันและระบบตรวจจับคนเดินเท้ารวมถึงระบบแจ้งเตือนมุมอับที่ทำงานได้ละเอียดและแม่นยำมากขึ้น ระบบจอดรถอัตโนมัติรุ่นใหม่ช่วยให้ผู้ขับจอดรถในพื้นที่แคบๆได้ง่ายขึ้นเพียงกดปุ่มเดียว ในด้านประสิทธิภาพ BUD Dolphin สองพันยี่สิบเจ็ด มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้พละกำลังที่ตอบสนองดีขึ้นโดยเฉพาะช่วงออกตัวที่รวดเร็วและแรงขึ้นจากรุ่นเดิม อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทำให้รถคันนี้เหมาะสำหรับการขับในเมืองและการแซงบนถนนทางไกล แบตเตอรี่รุ่นใหม่มีความทนทานสูงขึ้น อัตราการจ่ายพลังงานเสถียรกว่าเดิม และสามารถชาร์จเร็วแบบ ดี ซี Fast Charge ได้ภายในเวลาอันสั้นเพียงไม่กี่สิบนาที นอกจากนี้ยังมีระบบจัดการความร้อนของแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูง ทำให้รถสามารถวิ่งในทุกสภาพอากาศโดยไม่ต้องกังวลเรื่องสมรรถนะที่ลดลง ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งของรุ่นนี้เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ทำให้ผู้ใช้สามารถเดินทางไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากในกลุ่มรถไฟฟ้าราคาเอื้อมถึง ระบบ Regenerative Braking หรือระบบชะลอความเร็วแบบคืนพลังงาน ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้สามารถเก็บพลังงานคืนได้ดีขึ้นและมีความนุ่มนวลขึ้น ไม่กระชากขณะขับเหมือนบางรุ่นในท้องตลาด ในด้านความปลอดภัย BUD Dolphin สองพันยี่สิบเจ็ด จัดเต็มด้วยระบบความปลอดภัยเชิงรุกและเชิงรับแบบครบชุด ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนการชนด้านหน้าและด้านหลัง ระบบช่วยลงทางลาดชัน และถุงลมนิรภัยรอบคันทุกอย่างถูกออกแบบให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจและสบายใจมากขึ้นขณะเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการขับภายในเมืองหรือการเดินทางไกลบนทางหลวง อีกหนึ่งจุดเด่นคือการดูแลหลังการขายที่ได้รับการปรับปรุงให้สะดวกกว่าเดิม มีศูนย์บริการมากขึ้นอะไหล่พร้อมสต็อกและการรับประกันแบตเตอรี่ที่ยาวนาน ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อรถไฟฟ้าคันแรกในชีวิต เพราะให้ความอุ่นใจว่ารถจะถูกดูแลอย่างดีตลอดระยะเวลาการใช้งาน หากต้องสรุปว่า สองพันยี่สิบเจ็ด BUD Dolphin เหมาะกับใครบอกได้เลยว่ารถคันนี้เหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการรถไฟฟ้าที่ทั้งคุ้มค่า ใช้งานง่ายประหยัดพลังงานและมีเทคโนโลยีครบครันรถคันนี้เหมาะกับครอบครัวผู้ใช้ในเมืองคนที่ต้องเดินทางไกลบ่อยๆ หรือแม้แต่ผู้ขับมือใหม่ที่ต้องการรถที่ปลอดภัยและง่ายต่อการควบคุม แม้ราคาอาจสูงกว่าเดิมเล็กน้อย แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือคุณภาพ ความสบายความปลอดภัยและความล้ำยุคที่มากขึ้นกว่าที่เคย และทั้งหมดนี้คือรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบเจ็ด BUD Dolphin รถไฟฟ้าคุ้มค่าที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่ได้อย่างแท้จริง หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Driving Drift ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวรถรุ่นถัดไปครับ